น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อ
เพิ่นเฮ็ดสะอาดดีเนาะเพิ่นเป็นแม่บ้านเพิ่นทำดี
แล้วเรื่องรสชาติล่ะจ้ะ
รสชาติก็อร่อยดี
ได้ต้องการไม้ปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลงมาเงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาว
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่
กลุ่มปลาร้าหมัก
บ้านหนองล่ามนะครับ ตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะมาดูว่าปลาร้าที่นี่เขามีวิธีการทำอย่างไรกันบ้าง เชิญเลยครับ
เย้
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องไปตาม หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอมือคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอย
คุณตาบุญเรืองถาวรสวัสดิ์ท่านพูดว่าไม่ให้เรียกว่าปลาร้าปลาร้าเป็น ที่พูดใหม่ ที่ให้บอกว่า ปลาแดก ก็แดกลงไหอย่างนี้ <laughs>